สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน <laughs> เพราะว่านี่ก็ไปเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ตามเคยพี่น้อง เฮ็ดก่อสร้าง <laughs> ตามเคยเนาะมาเบิ่งผลงานมื้อนี้สิเฮ็ดออกมาฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง เทเสาเทตีนเสาเสานี้เนาะ กับน้องๆกลับมาสวยนี่เพิ่นก็ เป็นงึกงักกันวะ <laughs> เทตีนเสาพี่น้องเอ้ย งานก็คือพี่น้องเห็นละ ตากแดด หน้าแลหน้าดำเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันเนี่ย ว่านี่ก็ไปหาผ่อนคลายพี่น้องเอ้ย ดินน้ำไปถาข้อดินชายหาดคือพี่น้องเห็นบ่โอ้ยพอลิ้นเด้อพี่น้องมันเป็นแบบชายหาดนะ มันเป็นแบบว่าในดินมีแต่ทรายพุดเพียงหนัก เพียงขาเพียงแข้งพี่น้องเอ้ย เป็นแบบ ปลอดภัยดีนะสำหรับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยคือน้องลุงก็เห็นลิ้นว่า คันบ่บ่อนอื่นสิเป็นน้ำโตนแห้งคือ คือแก้งแก้งกะเบ้านะพี่น้อง แก้งกะเบ้าคือ คืออาหลังไปตอนนั้นก็ โดดลงบาดเดียวหัวแตกนะพี่น้อง กับน้ำกระโตนแห้งวางนะกับสิอันตรายนิดหนึ่ง วางไปว่านี่ก็สิพอลิ้น ทั้งเบิ่งพุ่นแหละสงกรานต์คนไปหลายก็สิไปอีกบาดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คักหูคักตา ไอ้หมกภาพ
สบายดีพี่น้องเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ว่านี่เป็นได้ว่านี่รู้สึกแนวใดม่วนบ่บัด
ม่วนอยู่ก็โดนๆไป
ก็ใครอยู่แก่งกะเบาเนาะแก่งก็ไกล
แม่น
แก่งกะเบามันสิเป็นน้ำโตนมันสิ
แม่นมันมีหินหลายมันบ่ได้ลอยน้ำเลย
อันตราย เออมีแต่หมากหิน
มันเป็นโขดหินหลายพี่น้อง น้ำแห้ง
พอเฮาย่างไปย่างมาก็ระวังเนาะบางเทื่อเตะเตะตีน
ขนาดลงไปกลางก็ยังอยู่ตื้นอยู่ก็แปลว่าลิ้นได้เลย
อืมแม่นเลย ก็ที่ผ่านมาก็เคยมีคนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยหวัง
ยังกระเบา
แก่งกะเบาแม่นแหละ เพราะว่าน้ำมันกระแสน้ำแห้งบางคนออกไปกลางก็น้ำพัดลงไปนะพี่น้อง ก็เลยไปงมหากัน
ดูมันเลยแต่นะ
ก็ได้ยินเขาเว้าแหละภาษาเนาะ แต่ว่าขาข้อสิเป็นตาหลินบ่เนาะ
เพราะว่าเด็กๆน้อยก็ไปน้ำก็ลงสามารถลงลิ้นน้ำได้
แม่นแหละเพราะมันมีแต่ทราย
ก็ได้ม่วนนำกันเนาะ
คันสิระวังก็ย้านมีแก้วมีหยังก็บ่มีเนาะว่ามันก็บ่มีไผเหยียบแก้วเหยียบหยัง
เขารักษาได้
แม่น สิบ่มีเศษแก้วเศษหยังพี่น้อง ม่วน ก็มีโอกาสก็วันที่สิบสาม สิบสี่ไปแล้วเนาะ มีสงกรานต์แท้สงกรานต์แท้อยู่ลาวก็สิเริ่มแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ บ่คือกันกับไทยกับไทยก็สิแม่น ก็เริ่มแต่วันที่สิบสามเนาะ สาม สิบสี่ สิบห้าอยู่ประเทศไทย
บางส่วนอยู่ในลาวก็เริ่มลิ้นแล้วได้ลิ้นระวัง
เริ่มเล่นแต่มื้อเขาที่เอาพระลงสมโภชนะพี่น้องสมโภชก็สิเป็นมื้อวันวันที่สิบสี่ลาวนะ
เออมันก็
เอาพระมาลงมาสมโภชมาน้ำขี้หมิ่นไปพดสงพระเลยพี่น้องเอ้ยก็สิเป็นมื้อวันที่สิบสี่อยู่ลาวเนาะแล้วก็คือว่าสงพ่อสงแม่เลยพี่น้องสมมาไปมีพ่อแม่ก็สมมาสมมาที่ต้นแม่มึงดีสมมาเพิ่นเด้อ
มาแล้ว ก็ฮอดมื้อเขา
เอาเงินเอาคำให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดก็แต่บุญเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาก็น่าก็พักเที่ยงพี่น้องอืมก็ฝากถึงช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะไปไสก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะเล่นสงกรานต์แบบม่วนซื่น <laughs> ปีนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องปลอดภัยดีเด้อเนาะสำหรับผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็น่าก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็วันที่วันที่วันอันนี้ก็วันที่สิบแล้วเหลือสามสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮาก็สิไปเฮ็ดหยังมากินข้าว
เราเที่ยง
ข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงตาอ้นว่าสิซื้อหยังละซื้อปลานิลมาเผาเด้อพี่น้องเด้อกินกับตำบักหุ่งสิประมาณนี้แหละข้าวเที่ยงไอ้พระกะหน้าก็สิพาไอ้น้องแล้วไปฝากท้องฝากไส้ <laughs> นะพี่น้องอาสุภาพกระโดดไปว่านก็กินนะก็เมาเนี่ยพี่น้องไปกินเมาก็กับครอบครัวก็เมียก็บ่ฮ้ายเลยพี่น้องประมาณก็หน่อยนึงนะพี่น้องสังสรรค์กับสาวแป้งแล้วก็แม่เฒ่าน้อยตาอ้นนี่สิบ่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นกำลังท้องกำลังไส้ก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเด็กน้อยในท้องเนาะหน่อยหนึ่งแล้วก็บัดนี้เราสิมากินข้าวแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากถึง FC ทุกคนเนาะเวลาไปๆมาๆอยู่ว่าอยู่ประเทศลาวไทยหรือต่างประเทศก็น่าขอให้คนมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี่ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายก็มีมาอวยพรให้พ่อแม่ทุกเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ กาน้ากับ มื้ออื่นมื้อฮื้นแล้วก็ไปขึ้นบ้านบ่าวแพนอีกพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวแพนก็อยู่ท่าเดือก็ไกลแหน่แหละโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปรถบ่าวอุ้มแหละพี่น้อง ไปแล้วก็มีเบิดทีมงานแหละ สิกระโตดสุภาพสิไปอยู่บ่
ไปไส
ท่าเดือ
ไปไป
ไปบ่ภาพ
ไป
ไป
เฮ็ดได้ท่าเรือ
ท่าแขกคุณละ ท่าแขก
ก็บ่เคยไปจักเทื่อเลย
ท่าเดือ
อยากลองไปดูเลยเนาะไปหาเบิ่งแหน่
อืมม่วนได้เออ
แนวใหม่ๆพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อคูดไปเลาะเนาะ
แม่นเลย ข้อยก็อยากไปเบิ่งผู้สาวแถวท่าเดือนี่เนาะพี่น้อง
<laughs> บ่ภาพเลยสิเบิ่งเด้อ
<laughs> กาน้าบ่มีสิทธิ์ได้เบิ่งแล้วพี่น้อง มีครอบครัวแล้วเนาะบ่คือหนุ่มโสดคือสุภาพกระโตด หนุ่มโสด ไปสิเบิ่งได้ กาน้ากับ <laughs> คือว่าคือพี่น้องเห็นแหละ
ว่านี่ก็เล็งสาวอยู่พี่น้องเด้อ
ก็สิมีลูกน้อยแหละ โอ้ยก็ได้แต่แนมแหล้วเนาะ
อ่า
เบิดมือ
แบบเพลงได้แค่มอง
เออ
มือต้องบ่ได้
ไว้โอกาสสิมั้ง
<laughs> นี่บ่
ว่า
บ่กล้านอกใจลูกเมียเนาะเนาะพี่น้อง สิมาลองเสื้อเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ
ลองเสื้อ
เบอร์ยังไรนะเบอร์เบอร์นำ
เบอร์ L เบอร์ L
โอ้ยเสื้อคือเสื้อบ่โตดแหล้วพี่น้องบ่โตดใส่ตลอดนะเป็นสีนี่
สีคือกันบ่
เออมันเป็นลายคนละลายแต่ว่า
ตัวนี้ลีเด้อพี่น้อง
บ่โตดใส่เป็นสีแดงพี่น้องบ่
เข้ากันอยู่บ่
กะหน้าเป็นเอาสีดำ โอ้หล่อเลย
เบอร์ L เนี่ยเนี่ยเบอร์ L เหมาะ
รอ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 
ผมบ่ใหญ่เนาะบ่ใหญ่เนาะ
เบอร์ L พี่น้อง
ตัวสิเป็นของตาอ้นพี่น้อง
เสื้อคู่พี่น้องเอ้ย
เบอร์ M
สติกเกอร์บ่คือกันเนาะแต่เนื้อผ้าคือกัน คือกัน
ไปอ้นก็กำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง
สีเหลืองบัดพี่น้อง
สีเหลือง
มีสีเหลือง
เอาลองสีเหลืองดูจากเบิ่งสีเหลือง
มีสีอีกว้าหลายสีแท้
ใส่กันเลยเนาะ
ว้า ว้าฮ้อนๆวันนี้ก็สิใส่
เอาค่ะ
ลองสิเนาะ อ่า แล้วคนหล่อพี่น้องใส่ได้ก็คือเนาะ
เอาไอ้ตัว
<laughs>
งามงามงาม
เอาเจ้าขยักถ่ายให้เนาะ
โอ้เป็นได้ตัว
โอ้ สุดยอดสุดยอด
งามอยู่ป่ะ
งามอยู่โอ้เดี๋ยวสิซื้อแบบนี้แล้วพี่น้องมาใส่
แต่ แต่ส่งแล้วยังมาทันได้พี่น้องเลย
เออว่าอยู่พี่น้อง
สงกรานต์ ขอบคุณตะอ้นหลายๆเด้อพี่น้อง
<laughs> ตัวเท่าไดอ้วนฮอดบ่สองร้อยสามร้อย
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะโอ้งามอยู่เนาะ
ตัวหนึ่งเนาะ
สองร้อยแหละ
ครับพอดีใส่เนาะ
ตัวละสองร้อยแล้วพี่น้อง
หกสิบห้าพัน
มันแก้ความบาดนี้
<laughs> ลองเสื้อใหม่ไปนี่พี่น้อง
เออคุณอยากใส่เบอร์ชองโตหรอวะ
น้ำอาบก่อนน้ำยังบ่ได้อาบโอ้ย
น้ำอาบก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> น้ำยังบ่ได้อาบก็อยากใส่หมดทุกโตเลยบัดนี้
เต็มแล้วบ่น้ำทางในนะ
โอ้ยมาเข้าฟ้าก่อน
เอาเอ้ยอ้นเฮ็ดหยังเด้อเอ้ยอ้นนี่
ว่าสิเห็ดปลาเผานี่แหละพี่น้อง
โอ้ปลาเผา เคยโอนน้อยมาบ่บ่กินได้เห็นได้เห็นนี่เนาะแม่นเนาะ
อุ่นน้อยแล้วก็เฮ็ดอัน
อ๋อ
เรียกเพื่อนน่ะเบิดมือละ
เรียกเฮือน
โอ้ย
โอ้ยังบ่ได้ตายได้อเนาะ
อืมยังยังอ่ะเอามาขาดเนี่ยนะ
กะหน้ากะหน้ามังคาแน่
คลิปนี้ก็ก็น่าสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าให้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง ให้ทุกคนมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็น่าก็ขออวยพรทุกคนไปไสกะ กับบ่ <laughs> เมาก็บ่เมาแห้งนะพี่น้อง ขับรถขับลากกันระมัดระวังเนาะเพราะว่าอยู่ประเทศลาวอยู่ไทยหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อแน่
สบายดีเนาะ